หลังจากจบการแข่งขันฟุตบอลโลกครับหลังจากอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ไปแล้วเนี่ยบริษัท รับพนันเจ้าดังนะครับก็คือโบนัสโค้ดเบ็ด เขาได้จัดการประมวลซูเปอร์คอมพิวเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เคยจัดไปเมื่อตอน นัดประมาณที่นัดที่ 6 ที่ 7 นะครับก็ประมวลผลออกมาแล้วนะ เอาทั้งนักเตะเจ็บนักเตะอะไรพวกนี้เอามาผสมผสานกันฟอร์มการเล่นของนักเตะของสโมสรต่างๆที่โชว์ฟอร์มในฟุตบอลโลกนะครับเอามาประมวลผลกันเพื่อจัดอันดับอีกแล้วนะครับแล้วก็จัดอันดับไปเรียบร้อยแล้ว มาดูกันนะ <laughs> ว่า หลังจากที่ประมวลผลออกมาครั้งนี้แล้วเนี่ยอันดับต่างๆจะเป็นอย่างไรนะครับอ้าวทีมที่ตกชั้นก่อนทีมที่ตกชั้นสำหรับ3ทีมแรกก็คือ Nottingham Forest ครับบอร์นมัธและ Wolverhampton นี่คือ3ทีมที่จะตกไปเล่นใน ดิวิชั่น1นะครับก็คือ ลีกวันของทางประเทศอังกฤษนะครับ มาดูอันดับที่1กันไหม ไม่ต้องพูดมากละกันครับอันดับ1ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ครับเขาให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป็นอันดับ1อันดับที่2ครับเขาให้อาร์เซนอลอันดับที่3คือลิเวอร์พูลและอันดับ4คือท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับโดยอันดับ5ได้แก่นิวคาสเซิลนะอันดับ6คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ7ได้แก่เชลซีอันดับ8ได้แก่ไบรตันครับอันดับ9ได้แก่คริสตัลพาเลซอันดับ10แอสตันวิลล่าอันดับ11เลสเตอร์ซิตี้อันดับที่12เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับอันดับที่13เบรนท์ฟอร์ด14ฟูลแลม15ลีด16เซาท์แฮมป์ตันและ17เอเวอร์ตันนะครับ3ทีมที่ตกชั้นคือวูฟบอร์นมัธฟอเรสต์นะก็ฟังหูไว้หูการทำนายก็คือการคาดเดานะครับผลการแข่งขันจริงๆมันต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ณตอนนั้น การซื้อตัวใหม่นะอาการบาดเจ็บของนักเตะการเสริมทัพของแต่ละทีมในช่วงมกราคมต่างหากที่จะเป็นบทพิสูจน์ที่จะ ชี้เห็นว่า ทีมไหนกันแน่ที่จะสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในปีนี้ไปครองนะครับก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นการเรียกเรตติ้งของบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของอังกฤษแหละเขาก็จะมีการอย่างนี้มาตลอดอัตราต่อรองนู่นนี่นั่นนะครับก็ ไว้ดูกันละกันนะครับ ข่าวดีของอาร์เซนอลก็คือนะ มาร์ติเนลลี่ครับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่มีข่าวว่า ตอบตกลงที่จะต่อสัญญากับอาร์เซนอลไปแล้วเรียบร้อยจนถึงปี 2027 นะครับคือต่อไปอีก 5 ปีเลยโดยรับค่าเหนื่อย 200,000 ปอนด์ต่อ week นะก็ ถือเป็นข่าวดีที่เหมือนกับเราจะได้นักเตะใหม่มีทั้งกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับวิลเลียมซาลิบาแล้วก็มีเรื่องของบูโยซาก้าที่ทางมิเกลอาร์เตต้าจะต้องรีบทำการต่อสัญญาอย่างเร่งด่วนเพราะตอนนี้ได้ข่าวว่า กลับมาจากกาตาร์เนี่ยทั้ง 3 คนเนื้อหอมมากนะโดยเฉพาะบูกโยซาก้าเนี่ยติดทีมยอดเยี่ยมของฟีฟ่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้หลายทีมที่ จ้องกันตาเป็นมันเลยก็ อยากจะได้ตัวเด็กของเราไปนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาร์เตต้าซึ่ง เมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับ คุมทีมอาร์เซนอลครบ 3 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะนั้น ปีนี้ก็คงจะต้องเป็นบทพิสูจน์อย่างจริงจังแล้วว่าจะทำยังไงนะครับอีกข่าวหนึ่งที่แรงไม่แพ้กันก็คือเรื่องของเซดริกโซเลสครับ เซดริกโซเลสยอดแบ็คขวานะที่มาอยู่กับเราแล้วตอนนี้ถูกแย่งตำแหน่งไปทั้งเบนไวท์โดยทั้ง ทาเครุโทมิยาสุเป็นตัวเลือกอันดับ 3 นะครับแล้วก็ตอนนี้มีข่าวว่า ฟูแล่มสโมสรในลอนดอนเหมือนกันนะครับเจ้าสัวน้อยมีความต้องการที่จะได้เซดริกโซเลส ไป ประจำการตำแหน่งแบ็คขวาที่ฟูแล่มและรู้สึกว่าการเจรจาการ ต่อรองพูดคุยค่อนข้างจะ เกือบจะชัดเจนแล้วนะครับก็มีแนวโน้มว่าเซดริกโซเลสอาจจะต้องอำลาอาร์เซนอลไปในมกราคมนี้นะครับก็ถือว่า เป็น win-win ทั้งคู่แหละเพราะว่าเซดริกโซเลสก็ต้องอยากจะมีลงตำแหน่งตัวจริงนะครับแต่ถ้าอยู่อาร์เซนอลนะตอนนี้เขาเป็นตัวเลือกอันดับ 3 ก็เข้าใจและเห็นใจครับแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ ไม่เคยงอแงครับนะไม่ว่าจะตกเป็นตัวสำรองไม่ว่าไง inner ในการอยู่ข้างสนามให้กำลังใจทีม ภาพบรรยากาศในการฝึกซ้อมไม่เคยมีข่าวเล็ดลอดเลยว่าไม่มีอาการพอใจไม่มีงอแงไม่มีงอนไม่มีนอยนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งที่ เขาเรียกว่าให้ใจกับอาร์เซนอลเพราะนั้นถ้าเผื่อสมมุติว่าเขาย้ายไปในที่ที่มีโอกาสที่จะลงเล่นก็ถือว่าโอเคเนาะสำหรับเซดริกโซเลสนะครับก็เหลืออีกประมาณ 4-5 วัน นะครับคืนวันที่ 26 ตี 3 ต่อ 27 ก็ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็จะกลับมาแล้วนะครับโดยเฉพาะคู่ของอาร์เซนอลที่จะเปิดบ้าน เอมิเรตส์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมก็มาดูกันว่า เมื่อถึงตอนนั้นใกล้ๆตรงนั้นนักเตะที่จะลงมีใครบ้างนะแล้วก็ ต้องอัปเดตอาการบาดเจ็บของกาเบรียลเจซุสเรื่อยๆเพราะว่าแต่ว่าเมื่อวานมีข่าวมานะครับว่า วันที่ 25 กุมภาพันธ์ปีหน้าปี 66 ปี 2023 เนี่ยกาเบรียลเจซุสมีโอกาสที่จะกลับมาลงสนามก็ประมาณ 3 เดือนพอดีแต่ต้องรอดูนะครับช้าเร็วบวกลบก็ต้องรอดูสถานการณ์ตอนนั้นเราไม่อย่าเร่งอย่ารีบแล้วกัน เห็นหลายเคสครับเวลามีเร่งรีบขึ้นมาแล้วก็นะแทนที่จะกลับมาได้แบบ 100% กลับมาได้แป๊บเดียวแล้วก็เจ็บอีกนะเพราะนั้นก็ สิ่งที่ต้อง ทำก็คือหาตัวตายตัวแทนนะครับเพราะว่า เรียนตามตรงว่าเอ็ดดี้เอ็นเคเทียฮัลโหลฮัลโหลของเราเนี่ย ไม่ใช่ตัวคำตอบสุดท้ายจริงๆนะก็คงจะต้องเป็นหน้าที่ของบอร์ดบริหารมิเกล อาร์เตต้าและก็เอดูพาสกาลที่จะต้องคุยกันว่าจะเอาใครข่าวของ โมดิตนะครับก็หนาหูมาเหมือนกันว่าโอ้โหมีข่าวว่าเราต้องเอาแน่ๆจาก100 ล้านเหลือ80เหลือ70ตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ชัคเตอร์โดเนตก็คงรู้ว่าเราอยากได้ก็เลยก็ต้องประมาณดึงเชงกันไปหน่อยนะครับก็เดี๋ยวรอฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะว่า จะออกหัวออกก้อยให้มัน ชัดเจนก่อนแล้วถึงมาคุยกันนั่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยผมไม่แน่ใจว่าทำไมยอด Follow ยอด Subscribe มันอยู่ที่600นิดๆเลยมันไม่ขยับเลยก็ฝากเพื่อนๆด้วยละกันนะครับยอดการเข้าดูยังโอเคอยู่นะเป็นกำลังใจให้กับคนทำช่องนะช่องดีๆมีสาระก็อยากจะ ตั้งใจทำอ่ะอยากจะได้ยอดไลค์เพื่อจะได้เป็น partner YouTube นะครับจะให้ผมไปทำ YouTube ไปให้ไปออก TikTok ในเรื่องของการ เป็นอะไรนะนางฟ้ากระเด้าลมนะนึกอะไรไม่ออกก็กูใส่เอวโชว์นมแล้วก็เรียกยอดไลค์ผมคงทำไม่ได้หรอกมันน่าเกลียด <laughs> นะครับเราก็ทำในสิ่งที่เราถนัดดีกว่าก็เลยต้องขอแรงใจจากพี่น้องช่วยสนับสนุนTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเย็นๆอยู่ก็รักษาสุขภาพแล้วก็ เตรียมตัวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของเราจะกลับมาแล้วนะครับพบกันใน EP หน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสวัสดีครับ